ให้ยายอยู่ดีมีแฮงสุขภาพ
ดีมีแฮง
ฟ้าไม้ปีใหม่มีแต่อันดี
เอามาถ่ายรูปหน่อยสิ
ใจสุขใจ เป็นฮ่มโพฮ่มไทรให้ลูกหลานด้วยยายเด้อ
ครับ
อายุยืน
เอามาไปรถไปอ้อครับ
เอาหดน้ำ
อ่า
เอาผู้ใดบ่ได้ผูกแล้วมาผูกเด้อ
เออพอดีละคนมาทีหลังเนี่ยหมอโจ้ยมาทีหลัง
เอามาที่หลังเหรอ
ผู้อื่นก็เรียบร้อยหมดเหรอ
อยู่ดีแข็งแรงคือยายเด้อ
แข็งแรงได้หลาย
ฝึกมาหมู่บ้านกับ
แม่นบอกเด้พอดีใช่ไหม
เออ
เอาหมดกันมาแล้ว
พร้อมกันเนาะ
ต้องสุข
โชคดีหลาย
พอดีก็เมื่อวันที่11ไปเฮ็ดให้เม็ดข้าวอยู่บ้าน
บอก
โดยแล้วความยาก
ป้าแสงยังอยู่อยู่บ่
แมนก็ไปเฮ็ดกับป้าแสง
อ๋อ
โดยที่บอกเพิ่นเด้อ
เออก็บอกว่าหมอติงแต่ไม่เคยถูกกัน
แมนแมนทุกเพิ่นก็ว่าอยากมานั่นแหละพอดีมื้อที่ว่าใหญ่ว่า
ไปในสมัยลุงรัดอยู่
โดย
สมัยเราเฮ็ดใหม่ใหม่
เฮ็ดไม้
ใหม่จะมีครับ ไปเรื่อย
หดน้ำ
มีเวลาไปนะ ผมว่าจะอยู่บ้าน
ลูกสาวโกของแม่แสง
เออ
โดย
ปีละตอนปีละ
เอามา
โอ้
ให้ยายหดน้ำให้เด้อให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนคือยายเด้อ
อายุยืนเลย
เอาฮอดเลขย่ายนี่พอดีหรือไป
ขอเลข
89เลย
100
89นะ
งวดนี้บ่
วันนี้วัน
เออมืออื่นมือฮื้อนี่ละ
เออเดี๋ยวยายทายผมในสนาม